เอ่อวันนี้จะเป็นเรื่องดาวเสาร์ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย อยากจะให้ทุกคนใช้ไมโหราแล้วก็เนื่องจากว่าเราอยากจะดู มุมที่เป็น hard aspect เนาะมุม hard aspect ของไมโหราจะขึ้นมาให้เลย แล้วก็พอคุณเข้าไปคลิกไปที่จานคำนวณ ไปที่เครื่องมือแล้วก็ไปที่ aspect list aspect grid นะคะ grid มุมสัมพันธ์มันจะขึ้นมาแบบนี้ เห็นปะ เออ แล้วคุณก็ดูว่าแถวดาวเสาร์ของคุณอะ จะนอนหรือจะตั้งก็ได้นะคะ มันมีกี่อัน แล้วเห็นไหมคะว่าเขา default มาให้แค่กุมฉากเล็ง สี่สิบห้า ร้อยสามสิบห้า มันจะไม่มี trine sextile หรือว่า inconjunct เพราะฉะนั้นนี่คือมุมแรงจริงๆ เออดาวเสาร์ ของพี่อุ๋ยอะ <laughs> ทำมุมแค่สอง แล้วกับดาวส่วนตัวคือแค่หนึ่ง แล้วเป็นมุมร้อยสามห้า กับดาวพุธนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เลยว่า เราอะเป็นคนที่มีความคิดแบบดาวเสาร์หรือคำพูดแบบดาวเสาร์เพราะเราอะไม่เคยรู้ตัว อาจจะเป็นว่าเพราะว่ามุมร้อยสามห้ามันมันทำให้เราไม่รู้ตัวไง แต่น้องๆลองไปดู ดาวพฤหัสของพี่ดิ กับดาวยูเรนัสดิ มันแบบมันบานตะเกียงอะเพราะฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในไลน์กลุ่มอะพี่อุ๋ยส่งคลิปคนคนหนึ่งเขาให้ดูนะเขาเป็นโหรเขาบอกว่า คนที่มีดาวเสาร์เด่นกับคนที่มีดาวพฤหัสเด่นอะเหมือนอยู่คนละโลก คนที่มีดาวเสาร์เด่นอะเขาจะแบบ slow คือ take time ใช้เวลานานเวลาทำอะไร เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะมันจะต้องอยู่อย่างยืนยง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รีบ ในตัดฉากมาอีกด้านหนึ่ง เอ่อคนที่ยูเรนัสเด่นหรือว่าดาวพฤหัสเด่นเนี่ย ทุกอย่างมันจะไปไวมากเลยนะคะ แล้วพอเขาพูดอย่างเงี้ยพี่อุ๋ยก็มานึกถึงตัวเองแบบ ตายแล้ว จริง จริงไม่รู้จะจริงไงคือทุกอย่างที่เราทำอ่ะ มันเพื่อประสบการณ์เท่านั้นไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อให้มันอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้ามันอยู่ก็ดี แต่ว่านั่นไม่ใช่เจตนา เจตนาคือจะทำจะทำก็ลงมือทำแล้วก็ไม่มีการรั้งรอ นี่ก็คือไม่ คือคนเรามันควร balance เนาะ มันไม่ควรจะมีอะไรมากไป แต่ว่าทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่านี่ก็คือผลลัพธ์ของความยูเรนัสแล้วก็ เอ่อแล้วก็จูปิเตอร์เสาร์น้อยมากเสาร์น้อยแบบเสาร์น้อยไปไหม ขอ <laughs> เวลาเสาร์น้อยอ่ะ มันจะมีปัญหาเวลาดาวจรเข้ามานะคะ เพราะเราไม่เคย train ตัวเองให้ทำอะไรนานๆเลย ก็พี่อุ๋ยว่าถ้าจะให้ดีอ่ะ เวลาคุณนับ aspect ระหว่างเสาร์กับพฤหัสคือมันควรจะพอๆกัน มันจะได้ balance แล้วเหมือนชีวิตเราก็จะอยู่ตรงกลาง ถ้าใครมีเสาเยอะอะแล้วมาอยู่กับพี่อุ๋ยอะ คุณจะเหมือนสติแตกเลยนะ <laughs> เพราะว่าในแต่ละวันอะมันจะมีประมาณร้อยล้านกิจกรรม ให้ยัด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 เข้าไปให้มันเต็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉันต้องมีอะไรทำอะไรเงี้ย ซึ่ง ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้พี่อุ๋ยจะมาดูทั้ง ห้า ดาวเลย เออ เอาให้จัดหนักจัดเต็มนะคะ Sun Moon Mercury Venus Mars พี่อุ๋ยบอกว่าวันนี้จะเน้นไปที่กุมฉากเล็งเสากับดาวส่วนตัวเนาะ แล้วก็จะพูดว่าถ้าคุณมีเสากุมฉากเล็งดาวส่วนตัวเนี่ย จะเอามันมาใช้ให้เกิดศักยภาพสูงสุดได้อย่างไร เหมือนกับ get over ความทุกข์ที่เราเคยมี คิดดูคนที่เขาไม่เคยทุกข์มาก่อนอะ เว- เวลาที่เขาเจอความทุกข์จริงๆอะ เขาจะ ไม่รู้จะทำตัวยังไงนะคะ ทีนี้ดาวเสาร์ก็ดูบ้านแล้วก็ดูราศี ดาวเสาร์ใน สิบสอง ราศีพี่แปะลิงก์เอาไว้ถ้าใครอยากสนใจและยังไม่ได้ดูนะ ก็คือว่ามันจะหมายถึงกรรมที่เราเคยทำกับใครเอาไว้ เช่นดาวเสาร์ในสิงห์กรรมเคยทำกับผู้มีอำนาจ เสาร์ในกรกฎ กรรมกับแม่ เสาร์ในมิถุน กรรมกับ พี่น้องก็ได้ หรือว่าเกี่ยวกับคำพูดของเรา เราเคยไปทำคำพูดให้ใครเจ็บหรือเปล่า เสาร์ในธนูกรรมกับคุณครู เสาร์ในตุลคือราศีอุดไม่มีกรรม หรืออาจจะมีแต่มีน้อยมาก คือกรรมเรียกว่ากรรมดีดีกว่า แล้วก็มกรกุมก็คือดาวเสาร์เนี่ยแบบเจิดจรัส ถ้าอยู่ในสามราศีนี้เราทำกรรมดีมานะคะ เราจะมีความอดทนฝ่าฟันอุปสรรคได้ดีกว่าคนอื่น ด้านลบ ก็คือข้อจำกัดความพลัดพรากความล่าช้าความแก่ชราการเลิกลาความทุกข์เศร้าหดหู่โดดเดี่ยว <laughs> ทูทูโอ้ยฟังดูแล้วแบบอืม แต่ด้านบวกก็คือ พอเรามีความ ไม่มีใครมายุ่งด้วยอ่ะ เราก็เลยมีวินัยมีความมุ่งมั่นมีความอดทน มีการทำอะไรเราเห็นผลจริงควบคุมตัวเองได้มีความ ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ยกเว้นว่าคุณจะมามีแบบดาวอื่นๆที่แสดงให้เห็นถึงความออกนอกลู่นอกทางนะแต่ปกติคนที่มีดาวเสาร์เด่นนะ จะค่อนข้างตามระเบียบแบบแผนเลยคือดีต่อการมีโครงสร้างขององค์กรใดๆเลยนะคะแม้แต่ประเทศก็ตามอย่างประเทศที่แบบ สิงคโปร์ญี่ปุ่นเนี่ยอันเนี้ยประเทศดาวเสาร์เนาะค่อนข้างเคร่งครัดนะคะต้องทำตาม กฎระเบียบ แต่ประเทศไทยก็ ไม่รู้ว่าอะไรเด่นเนาะเราเราเราไปดูกันเอง <laughs> ไม่น่าจะใช่ดาวเสาร์นะคะความวินัยของเรา ในยูเรเนียนเนี่ยค่ะอาจจะไม่ go through ทุกอันนะแต่คือให้คุณ สังเกตอะว่าเราสามารถตีความดาวได้จากความหมายเนาะ เพราะว่า ในยูเรเนียนเนี่ยค่ะ Saturn มักจะมีความหมายที่ลบ เช่น Saturn บวก Sun ก็คือผู้ชายแก่ <laughs> Saturn แก่ Sun ผู้ชาย หรือ body ของเรา body ที่มันแบบหง่อมอะ แล้วก็ Moon ก็คือผู้หญิง แล้วก็อารมณ์หรือชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็คือผู้หญิงแก่ ผู้หญิงเศร้า หรืออารมณ์ที่มันเศร้า ถ้าคุณมี Meridian ทำมุมกับ Saturn ก็มักจะมีความรู้สึกนี้นะ สาเหตุเกิดจากอะไรต้องไปดูองค์ประกอบที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ปกติมันจะแปลว่าความเศร้าที่เจ้าชะตารู้สึก ถ้า Ascendant ก็คือคนรอบตัวเนาะ แล้วคนรอบตัวไม่อยู่ด้วย Saturn ออกไปออกจากเนี่ย ก็แปลว่าอยู่คนเดียว Node Node คือ Contact นะคะ Saturn แปลว่าเลิกลากัน ก็แปลว่าไม่ Contact อีกต่อไปแล้ว เลิกการติดต่อ หรือมีความยุ่งยากอันเนื่องมาจากการติดต่อ ในดวงจรเนี่ย จรแล้วก็ Solar Arc เราจะถือว่าเป็นจรทั้งคู่เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในดวงกำเนิด เสาร์มาเพื่อให้บทเรียน ถ้าเป็นคนที่ไม่ดี ไม่มีระเบียบ ไม่มีโครงสร้างอะไรเลย อยากทำอะไรก็ทำ เราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเขาจะส่งเหตุการณ์มาทำให้เรามีวินัย บทเรียนจากเขาเนี่ย เขาก็คือคามาของจริงนะคะ เพราะดาวเสาร์คือดาวแห่งกรรม กรรมดีมาโดยตลอด เขาจะให้รางวัล ใครบ้างล่ะจะลงโทษคนที่ทำดีมาโดยตลอดใช่ไหม เหมือนเราปิดทองหลังพระแล้วเราคิด โอ้ ไม่มีใครเห็นหรอกเนี่ย พอช่วงเสาร์มาเนี่ย เขาจะให้ผลดี แต่ถ้าเราอ่ะ นิสัยไม่ดี ขี้โกง เหลวไหล เสาร์อาจจะบอกว่าเราอ่ะช่วยไม่ได้ <laughs> พี่อุ๋ยขำเพราะว่านี่คือ อืม เคยผ่านมันมาแล้วนะคะ เคยผ่านความแบบว่าพอช่วยปุ๊บ เสาด่าเลย เสาหมายถึงคนนะนะ <laughs> คน คนที่เราทำงานด้วยคือ คือโดนด่า มา Sun Sun คือตัวตนนิสัยและคุณพ่อ เพราะฉะนั้นพ่อเป็นยังไงเนี่ย พ่อเข้มแค่ไหนอะดูที่ดาวเสาร์เนาะ บิดานะคะ ไม่ใช่ดาวที่อบอุ่น เสาร์เนี่ย ดังนั้นความสัมพันธ์จึงมักจะเย็นชา <laughs> มุมอื่นจะช่วยขยายความว่าเจ้าชะตาชอบความเย็นชานี้หรือไม่ คือคำว่า Sun Saturn เนี่ย เป็นมุมด้วยแล้วก็ราศีด้วยนะคะ เช่น Sun ใน Sun ในมกร Sun ใน Capricorn น่ะ หรือ Sun ใน Aquarius เงี้ย คุณก็จะมีความรู้สึกว่าพ่อเขาค่อนข้างจะเย็นชา แต่เขา เขาไม่โอ๋ เขาไม่ปลอบ แต่เขาทำให้เราขยันและก็มีวินัย เสาร์อ่ะทำให้ กับอาทิตย์ทำให้เป็นคนจริงจังมีวินัยวัยเด็กเต็มไปด้วยข้อจำกัดประสบการณ์ที่ยากลำบาก ซับซ้อนนะความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณพ่อเนี่ยค่ะ พ่ออาจเข้มงวดเย็นชาหรือไม่อยู่ เป็นผู้ใหญ่แล้วสบายใจกับคนที่มีอายุมากกว่า ภาระหน้าที่ตั้งแต่อายุยังน้อย รู้สึกเหมือนมีกรรมติดตัว รู้สึกว่า ทำไม ไม่เคยมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับฉันเลย ทำไมกว่าจะได้อะไรดีๆ ฉันต้องทำงานหนัก เหมือนเคยมาแบบ คนอื่นอะ บอกพ่อว่าซื้อขนมให้หน่อย พ่อก็เดินไปซื้อมาให้อ่ะลูกจ๋ากิน แต่ไม่ของคุณคือต้องแบบได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึงจะได้ กินขนม หรือว่า กวาดบ้านให้เสร็จก่อน เก็บของให้เรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี ค่อนข้างไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ซึ่งพี่อุ๋ยว่าดีนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรในชีวิตมันจะได้มาง่ายๆหรอก เอาจริงเด็กที่โดนสปอยอ่ะ คือเหมือนพ่อแม่รังแกฉันใช่ไหมคะ ที่ตอนเด็กๆเราเคย อ่านหนังสือกันมา เพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อหรือคุณแม่เขา ให้ความยากลำบากกับชีวิตเราอ่ะ มันทำให้เรารู้ train แล้ว train ตัวเอง มาอยู่ในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีนี้คนแรกที่จะพูดถึงเป็นนักบวชนะคะ คือทำไมต้องเลือกคนนี้ เพราะเขาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ คือแบบเฮ้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แบบว่า เอ่อ แนบสนิทอิงแอบแนบชิดกัน ที่ สิบแปด องศา แคปริคอร์น ซึ่งแปลว่าเสา ดี ใช่ไหมคะ เสาอยู่ในราศีตัวเอง เป็นคนควบคุม stellium ทั้งหมดทั้งมวล เขามี stellium อยู่ ห้าดาวเสาคุมทุกดาว เสา strong มาก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นของท่านนี้นะคะ โฮเซมาเรีย เอสกรีวา เดบาลาโกเร มี ทำให้เขาเนี่ย เป็นเจ้าของนิกายที่ชื่อว่า Opus Dei ซึ่งเขาอ่ะมี วินัยมากเลยนะคะ แบบ ความที่นักบวชศาสนาคริสต์จะมีหลายนิกายเนาะ นิกายเนี้ยเคร่งครัดมาก แล้วก็จะมีเครื่อง ที่ทำให้ตัวเองอ่ะเจ็บแบบเป็นสายรัดเอวหรืออะไรเงี้ย จะเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าใส่เครื่องนี้ <laughs> คือไม่ใช่ไม่ใช่นิกายธรรมดานะคะ ก็ ถามว่าทำไม เพราะว่าน่าจะเป็น เพื่อระลึกถึงความที่พระเยซูเสียสละใน มาเจ็บปวดเพื่อมนุษย์เนี่ยค่ะ เขาก็ เขาเป็นคนก่อตั้งคนนี้ เอ่อ รู้จักกันในด้านการลงโทษตัวเอง การถือพรหมจรรย์และระเบียบวินัยที่เคร่งครัด วัยเด็กเขาเป็นอย่างไร ลำบากค่ะ เพราะว่าพ่อล้มเหลว แล้วก็ไม่ได้มีเงินจะให้ส่งเสียลูก หรือให้ลูกสบายนะคะ แล้วจับพลัดจับผลูก็มาเป็นนักบวชคาทอลิก แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ฟินพอแบบยังไม่เข้มงวดพอก็เลยตั้งนิกายเอง แล้วนิกายเนี่ยก็ไปมีส่วนร่วมกับระบอบฟาสซิสต์ด้วยนะคะ ในสเปน คุณก็จะเห็นว่าในเรือนสี่เนาะโอ้โห มีทั้ง ระเบิดเบิ่มอ่ะมียูเรนัสด้วยมี เต็มไปหมด เอ่อถามว่าตัวเขาอ่ะเป็น ลัคนากันก็เข้มงวดอยู่แล้วนะคะ เป็นเป็นราศีแห่งพรหมจรรย์เนาะ แล้วก็ดาวพุธอ่ะก็มาอยู่ในอิทธิพลภายใต้ร่มของดาวเสาร์ดาวที่วงสีเหลืองเอาไว้นั่นก็คือเป็นองศาวิกฤตเนาะ ดาวศุกร์กับเนปจูน ที่ยี่สิบเก้าองศาแต่เป็นมุมมุมไทรนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ เด่นในด้านจิตวิญญาณด้วย